มาพี่น้องค่ะมาเฮ็ดห่อหมกปลาดุกนำยายน้อยจ้ะ เฮ็ดห่อหมกปลาดุกกันค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆกันเลยจ้าสวัสดีจ้ะ ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องค่ะข้าวเบื่อตะไคร้มะพริกค่ะยายน้อยตำเอาไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเลย <laughs> รสดีจ้ะ น้ำปลานิดนึงจ้ะ น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ น้ำปลาร้ากับบุหลายไปไหนแล้วคะเนาะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วยายน้อยจะขยำขยำเข้ากัน ผักค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปผักเขาจะมีต้นหอมหอมผักชีใบแมงลักค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหอมหอมผักชี ใบแมงลัก ผักชีลาว3อย่าง เสร็จแล้วก็ขยำต่อ ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ขยำได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะที่นี้เราจะมาห่อกันจ้ะ ห่อกันเลยห่อเสร็จแล้วก็ไปนึ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆเลยจ้ะ สองสั้นก็พอจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลย เป็นห่อใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยายน้อยใส่ลูกโดดก่อนเด้อ ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นห่อใหญ่ๆเลยเนาะ โอ้ยใบตองยายน้อยมันน้อยไปบ่นี่ใบตอง นี่ ได้แล้วหนึ่งห่อ ห่อที่สองจ้า ห่อหมกปลาดุกยั่วๆ ผักหลายๆค่ะพี่น้องค่ะจะค่อยแซ่บ ใส่ผักหลายๆไปเลยใบตองยายน้อย ใบตองยายน้อยมันน้อยโพดบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใบตองมันน้อยโพดเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ยายน้อยใส่หลายโพด <laughs> เอาออกก่อนเด้อ แซ่บๆกันเลยมื้อนี้ ห่อหมกปลาดุกเฮา บ่ได้กินดุนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ ได้อีกแล้วหนึ่งห่อ ได้สี่ห่อพี่น้องค่ะ เฮ็ดสี่ห่อแล้วกันเนาะ เฮ็ดนั่นมันใบตองเฮามันสิบ่พอ ใส่ลูกโดดลงไปหลายๆเลย แซ่บๆ กัดลูกโดดกรวบๆกรวบๆโลด ห่อหมกปลาดุกค่ะ สี่ห่อค่ะพอดีค่ะ สี่ห่อพอดีค่ะพี่น้องค่ะ ใบตองยายน้อยพอดีเลย ปกติจะใส่สามชั้นเนาะค่ะเนาะ แต่วันนี้ใส่สองชั้นก็พอ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วยายน้อยจะพาไปนึ่ง แซ่บๆกันเลย มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำยายน้อยจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องค่ะ ห่อหมกปลาดุกยั่วๆ นี่ เสร็จแล้วจ้า ได้สี่ห่อจ้า ไป ทีนี้เราไปนึ่งค้างไฟกันพี่น้องค่ะ ยายน้อยพาไปนึ่งค้างไฟ ไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อพี่น้องเด้อ ค้างไฟกันค่ะพี่น้องค่ะ ค้างไฟกันเลยจ้า ถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อค่ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ารับชมตอนต่อไปเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันเลยจ้ะ สุกแล้วห่อหมกปลาดุกเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ไป เดี๋ยวไปแกะกันเบิ่งเลยจ้ะ แกะกันเบิ่งเลย เป็นได้หน้าตาสุกแล้ว ตาแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะ ไปยายน้อยพาไปแกะจ้ะ มาสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาแกะเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บบ่ ห่อหมกปลาดุกเฮา แซ่บๆกันเลยร้อนๆเลยจ้ะ ว้าว พี่น้องค่ะ แซ่บๆเลยจ้าห่อหมกปลาดุกยั่วๆจ้า ห่อหมกปลาดุกยั่วๆค่ะใส่ผักหลายๆค่ะพี่น้องค่ะแต่แซ่บบ่ ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้อยชิมก่อนเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ แซ่บขนาดเลยพี่น้องค่ะ หอมหอม ว้าว แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาด กินน้ำยาน้อยแซ่บๆเลยจ้ะ